การปั๊มวิว TikTok นะคะทำง่ายแล้วก็ปลอดภัยและที่สำคัญรอยอดไม่นานด้วย ดังนั้นนะคะในตอนนี้จึงได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็วิธีทำนะคะใช้แค่เพียงลิงก์อย่างที่แจ้งไปเนาะแต่ว่าก่อนที่จะไปปั๊มวิวเนี่ยอย่าลืมไปตั้งค่าบัญชี Account ให้เป็นสาธารณะ ไม่อย่างนั้นนะคะยอดวิวจะไม่ขึ้นเนาะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีปั๊มวิว TikTok ค่ะ การปั๊มวิว TikTok นะคะทำง่ายแล้วก็ปลอดภัยและที่สำคัญรอยอดไม่นานด้วย ดังนั้นนะคะในตอนนี้จึงได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็วิธีทำนะคะใช้แค่เพียงลิงก์อย่างที่แจ้งไปเนาะแต่ว่าก่อนที่จะไปปั๊มวิวเนี่ยอย่าลืมไปตั้งค่าบัญชี Account ให้เป็นสาธารณะ ไม่อย่างนั้นนะคะยอดวิวจะไม่ขึ้นเนาะเอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมกันได้เลย ในคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ
เริ่มจากไปแอดเพื่อนกันก่อนเลยนะคะ ที่โปรแกรม ไลน์ ค่ะ พิมพ์ at sign follow mk สามารถพิมพ์ตามอุ้มได้เลยนะคะ ร้านเขาจะชื่อว่า Special Fast เร็วแรงค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้บริการ View TikTok เนาะและนี่ก็คือ View TikTok ค่ะเพื่อนๆ ราคาก็คือตามนี้เลยนะ เริ่มต้นที่ สามร้อย วิวนะคะ สูงสุดก็คือ หนึ่งแสน วิวค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ อุ้มก็จะลองใช้บริการที่ สามร้อย วิวก่อนค่ะ พอเลือกราคาได้นะคะ แอดมินเขาก็จะให้รูปภาพนี้มาเป็นรูปภาพ คิว อาร์ code เอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเองค่ะ ก็โอนเงินได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็แจ้งสลิปแบบนี้ได้เลย เพื่อที่แอดมินเนี่ยเขาจะได้เริ่มทำงานให้เราทันที ขั้นตอนส่งลิงก์นะคะ ก็ให้เราเปิดโปรแกรม TikTok ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เลือกคลิปมาหนึ่งอันเนาะ กดจุดสามจุดนะคะ แล้วก็กด copy link ค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็ได้ลิงก์แล้วนะ นำลิงก์ไปวางให้แอดมินแบบในแชทได้เลยค่ะ ก่อนเริ่มงานนะคะ แอดมินเนี่ยเขาก็จะสรุปยอดเก่าให้เราก่อนนะคะ ยอดเดิมอุ้มมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง วิว เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราก็ไปรอยอดขึ้นพร้อมกันเลยค่ะ ระหว่างที่รอยอดขึ้นนะคะ ก็อย่าลืม refresh หน้าจอไปเรื่อยๆนะคะ ยอดเริ่มนะคะคือ หนึ่งร้อยหกสิบสอง วิวค่ะ รอไม่นานนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยยอดวิวเนี่ยก็กำลังทยอยขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ การทยอยขึ้นของเขานะคะ ค่อยๆขึ้นแบบในคลิปเลยนะคะ เป็นงานที่เนียนมากๆเลยนะคะ รวมถึงร้านนี้นะคะ ไม่ได้โฆษณาเกินจริง แล้วยอดก็ขึ้นจริงๆด้วยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดวิวของเราทยอยขึ้นจนครบแล้วค่ะเพื่อนๆ สรุปเลยนะคะ ร้านนี้ยอดขึ้นจริงไม่จกตา
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนปั๊มวิว TikTok จากในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าจำนวนวิว TikTok นี่ค่ะเพิ่มขึ้นจริงๆไม่จกตา แล้วก็จากที่จับเวลานะคะหนึ่งนาทียอดวิวเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้เขาใช้ระบบอย่างพรีเมียมเลยในการเพิ่มวิวให้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือมั่นใจได้เลยนะคะในเรื่องของด้านคุณภาพ และถ้าคนไหนนะคะที่กำลังมองหาร้านที่ดีแล้วก็เชื่อถือได้ทำแล้วได้ยอดจริงได้ยอดไวแบบร้านนี้นะคะ ขอแนะนำเลยเขามีชื่อว่าร้าน Special Fast ค่ะเพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยนะคะที่ LINE at sign follow mk ค่ะ รายละเอียดนะคะตามด้านล่างจอนี้เลยค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะก็เปิดให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ดังนั้นนะคะก็ทักกันไปเยอะๆค่ะทุกคน เอาละค่ะในส่วนของวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ